สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นเส้นทางของความรัก True Love Reading เส้นทางของความรัก รักแท้ Random EP ที่ 13 เป็นการอ่าน Energy โดยรวมสำหรับท่านใดที่ดึงดูดคลิปนี้ Random สำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้ บางท่านบอกว่าได้พบเจอทุกคลิปเลย ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ Universe อาจจะอยากให้คุณได้ฟังเรื่องราวดีๆ เพื่อที่จะให้ได้มีโอกาสได้เกิดขึ้นจริงกับชีวิต สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงได้ในเชิงจิตวิทยาผู้อ่านจะบอกเสมอว่า เวลาที่เราคิดนึกถึงตั้งเป้าหมายและลงมือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างนะ ที่เรียกว่าโชคชะตาก็ได้ หรือว่าเป็นหนทางใหม่ๆที่จะนำพาคุณให้ได้พบเจอกับความสำเร็จ การอ่านการ์ดทุกครั้งของ channel นี้ไม่เน้นย้ำให้ คุณมีความรู้สึกว่างมงาย เน้นย้ำการอ่านในเชิงสร้างแรงบันดาลใจ guideline และในเชิงที่คุณจะได้รู้ว่าคุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะ ซึ่งสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ มันจะต้องพบเจอกับเรื่องราวที่คุณไม่อยากที่จะได้พบเจอเสียก่อน ไม่อย่างนั้นเราจะรู้ซึ้งถึงความสุขที่เราได้รับได้ยังไง ถ้าเราสมหวังตลอดชีวิต เราจะรู้จักคุณค่าของรักแท้ได้ยังไง ถ้าเรานะคะไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ใครบางคนทำให้เรารู้สึกแย่ แล้วเราจะมีโอกาสได้พบเจอใครบางคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าได้ยังไง เหนือสิ่งอื่นใดตัวคุณเองจะต้องทำตัวคุณให้มีคุณค่า ไม่ไปวิ่งหมุนวนบนโลกของใคร เป็นตัวของตัวเองและอยู่ในโลกของตัวเอง อย่าเที่ยวได้วิ่งไล่ตามใครหรือพยายามเข้าไปในชีวิตใคร นี่คือสิ่งที่ผู้อ่าน ย้ำเตือนเสมอรักแท้รักที่ดีจะต้องมีกันและกัน แล้วก็มีโลกของกันและกันแบ่งปันกันและกันนั่นคือรักแท้ที่ดี ขอให้คุณได้พบเจอ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิป Facebook สำหรับความรัก ข้อความความรัก ซึ่งผู้อ่านจะเข้าไปให้บ่อยที่สุด Instagram สำหรับครอบครัวเราเลย เฉพาะครอบครัวเราไม่ได้ทำเป็นการค้า ไม่ได้โปรโมทที่ไหน เฉพาะครอบครัวเราที่สนใจวัตถุมงคลและหินเสริมพลังงาน คลิกเข้าไปรับชมจะมีแอดมินรอคอยนะคะ ให้คำแนะนำดูแลทุกขั้นตอน ผู้อ่านก็อบรมแอดมินทุกครั้งแม้ว่าเราจะทำงานนี้ด้วยใจ คือทุกคนก็ไม่ได้มีค่าแรงหรอกนะ แต่ว่าก็ขอให้ปฏิบัติอย่างดีที่สุดเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ซึ่งตอนนี้ในเชิงของแอดมินอะผู้อ่านมองดูภาพรวมก็ลงตัวละดีละนะก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีน้องๆที่ยังไม่เข้าใจเนอะแต่ก็อยากมาช่วยนะ ประมาณนี้ พวกเรารักทุกท่านนะคะ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ขอทราบ energy รักแท้ เราเริ่มต้นจาก True Love Reading Tarot กันเลย ขอทราบ energy รักแท้ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอทราบ energy รักแท้ เส้นทางของความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง จะมีอะไรนำพาให้คุณได้พบเจอกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว forgiveness คนคนนี้มี energy ของ New Brand จริงๆ ค่ะ แล้ว Manifestation ออกมาบอกว่าเป็นคนที่คุณเฝ้าภาวนา หรือเขาภาวนาขอให้ได้เจอคนแบบคุณ Energy สวยมากๆ คือ Energy ของ Twin Flame Soulmate แล้วก็ Past Life Relationship คนคนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเขาที่มันตรงตามที่คุณต้องการนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คนนี้ผู้อ่านอยากได้อีกหนึ่งใบเพิ่มมาหน่อยนะ ไหนดูสิคะ เอาละ self respect Energy ด้านหลัง ว้าว sexually หรือ energy ของราศีมังกร energy ของ The Devil แต่อีกมุมมองหนึ่งของ The Devil มันคือ sexually คือ แรงดึงดูด มีเสน่ห์ ความรู้สึกแรงปรารถนาที่คนทั้งคู่เชื่อมถึงกัน สื่อถึงกันนะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาเจอผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้เดินผ่านมาแล้วใจมันแบบมันเต้นแรงอะ่ะ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ มี energy คือ forgiveness คือคุณเส้นทางความรักของคุณมันเกิดจากการที่คุณก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเดิมๆ คุณในเวลานี้คุณมีความสุขกับตัวคุณเองมากๆ คุณมีเกณฑ์การเดินทาง คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เรื่องงาน คุณมีเกณฑ์การได้เปิดโปรเจกต์ใหม่ๆที่ดีกับชีวิต คุณอาจจะมีเกณฑ์การพัฒนาตัวเองได้ทำสิ่งใหม่ๆ มีคนมาชักชวนให้คุณได้ทำสิ่งใหม่ๆ เช่นไปออกกำลังกายในสิ่งที่คุณไม่เคยทำแหละ อะไรก็ตามที่ใหม่ เมื่อคุณตอบรับสิ่งนั้น หนทางความรักของคุณจะเปลี่ยน และจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับ Twin Flame นะ คนคนนี้เนี่ย Energy เหมือนกับคุณทั้งคู่เป็นคนเดียวกัน มองตาก็รู้ใจ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกัน เรียกได้ว่าเหมือนโขกพิมพ์กันมานะ <laughs> ประมาณนี้ เหมือน twin เหมือนคู่แฝดนะ คู่รักทางจิตวิญญาณนั่นเองนะ Energy นี้ออกมาบอกว่าคุณรักตัวคุณยังไง เขาก็รักคุณแบบนั้นและรักมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป นะ คนคนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันตั้งแต่แรกพบอย่างที่ผู้อ่านบอกนะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่รู้สึกดีตั้งแต่แรกคุ้นเคยกันตั้งแต่แรกอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณเฝ้าภาวนาขอให้ได้เจอ มองดูในคลิปนี้คุณภาวนาขอให้ได้เจอคู่แท้ เนื้อคู่ soulmate เห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ เทพธิดานะ Manifest คือนั่งสมาธิและมี energy ของ infinity อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ จุดศูนย์รวมของ Third Eye และจักระ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ ก่อนหน้านี้คุณเคยคาดหวังเคยตั้งไว้ในใจอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นไม่แปลกใจที่ forgiveness ขึ้น คุณอาจจะเดินผ่านหรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคนนี้ไม่ใช่ คุณตัดสินใจเดินจากมา หรืออาจจะสลับกัน อาจมีเหตุการณ์บางอย่างจบ และมีสัญญาณให้คุณได้รู้ว่าเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ ดังนั้นคุณยังไม่หมดหวังและคุณมีความเชื่อว่ามีใครบางคนรอคอยคุณอยู่ และคุณก็จะได้เจอเขาผ่านทางการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตค่ะ energy ของการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตหนักมากทีเดียวคนนี้นะ self respect มันเกิดจากการที่ คุณให้เกียรติตัวคุณเองในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ คนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาก็เป็นคนแบบเดียวกันกับคุณหมายถึงเขารักและให้เกียรติคุณ ให้เกียรติความรู้สึกของคุณและเขา และโฟกัสไปที่เป้าหมายเดียวกัน คุณทั้งคู่มีเป้าหมายเดียวกัน และการเดินทางจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเห็นไหมคะ ว่า Angel กำลังจะได้พบเจอกับเทพบุตรแล้วนะ การเดินทางที่ต้องบอกว่า Angel กับเทพบุตร เพราะว่าคู่นี้มีความต่าง แต่ในความต่างเขามีเป้าหมายเดียวกันนะ Angel รอคอยอยู่ที่ปราสาทแล้วล่ะ แล้วก็เทพบุตรกำลังเดินทางมา การเดินทางจะนำพาให้คุณทั้งคู่เจอกัน บอกอย่างนี้แล้วไม่ใช่นั่งอยู่บ้านแล้วรอเทพบุตรนะ ถ้ามีสัญญาณอะไรใหม่เราต้องออกบ้างนะ <laughs> เราต้องหารักแท้เราบ้าง ต้องออกบ้างนะที่รัก ผู้อ่านย้ำเสมอว่าไม่ใช่ว่า โอ้ การ์ดบอกว่าเทพบุตรเดินทางมาแล้วไม่ทำอะไรแล้ว ไม่ได้นะ ใครชวนให้ทำสิ่งใหม่ๆแล้วเรารู้สึกว่า enjoy สนุกอยากจะทำ ทำได้เลย เพราะคุณจะได้พบเจอจากสิ่งใหม่ๆ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ อยู่แดนไกล หรือว่ามี energy ความต่างจากคุณเยอะนะ ต่างกันด้วยชาติภาษาก็ได้ หรือด้วยเรื่องงาน วุฒิภาวะ อายุนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยต่างกันเยอะ energy ก็ออกมาบอกว่าแต่คุณทั้งคู่มีใจเดียวกัน ทีนี้ energy นี้อีกนิดหนึ่งมีความเป็นไปได้ว่าพร้อมกับ Manifest มีความเป็นไปได้นะว่าคนคนนี้คุณอาจจะเคยเจอ อาจจะเคยรู้สึกดี มีเหตุต้องห่างกันไป หรือคู่รักคู่ไหนที่เฝ้าภาวนาเหลือเกิน รักกันมากเหลือเกิน ตอนนั้นไม่มีโอกาสนะที่จะได้สานต่อสานสัมพันธ์ เข้าใจผิดหรืออะไรใดๆก็ตาม สิ่งที่คุณภาวนาคือคุณขอให้ได้กลับมาเจอกันได้รักกันแบบดีๆ แบบเริ่มต้นดีๆ อย่างคู่รักอีกครั้ง energy ออกมาบอกว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณภาวนาวอนขอ นะ Infinity นี่ยังหมายถึงคุณอาจจะได้รับความรักในอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกได้ว่ารักไม่รู้จบรักในลักษณะที่ เป็นความรักที่มันยั่งยืนอะ อย่าคิดว่าไม่มีนะ มีให้เห็นเยอะแยะไปนะ ล่าสุดดาราอาวุโสที่เพิ่งจะทำพิธีไปนะคะ นั่นเขาก็บอกเราว่าเขาเชื่อในรักแท้ แต่รักแท้มันไม่ใช่อยู่ๆตุ้ม นี่คือรักแท้ รักแท้มันคือระหว่างทางที่คนสองคนทำให้มันเกิดเป็นรักแท้ขึ้นมานะ ผู้ชายคนหนึ่งเปลี่ยนชีวิตไปมากเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะ จุมพิตเธอได้แม้ว่าเธอจะอยู่ในร่างที่ไร้วิญญาณ ผู้อ่านซาบซึ้งใจมากจริงๆนะ คนที่คุณจะได้เจออาจจะเป็นชาวราศีมังกรด้วยก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีโปรไฟล์ดี อาจจะเป็นคนที่ดูมีชื่อเสียงด้วยก็เป็นไปได้นะ ทำงานโดดเด่นอะไรประมาณนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย มีความสุขในทุกๆครั้งที่ได้อ่านเกี่ยวกับรักแท้นะ ผู้อ่านมีความเชื่อ ผู้อ่านก็พบรักแท้ตลอดชีวิตนะ แต่ผู้อ่านโฟกัสรักแท้ไปที่ทุกคนรอบตัวต่างหาก เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะ ว่า Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณ เอาล่ะ forgiveness มีอะไรอยากจะบอกนะ ไหนดูซิ ว้าว ว่าด้วยเรื่องของครอบครัว บางท่านอาจจะเพิ่งผ่านขั้นตอนการแยกกันอยู่ กับอดีตสามีอดีตภรรยาหรือการหย่าร้างเกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นถูกไหมคะ A happy change เพราะจะมีสิ่งใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้แหละ เอาล่ะ The Wheel of Fortune ขึ้นนะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอกับรักแท้นะ เอาล่ะ Energy ด้านหลังของคุณคืออะไรขอดูหน่อยนะ ว้าว Be open to success เตรียมรับกับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้แล้วนะ อย่างที่บอกคุณภาวนาเอาไว้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นสิ่งที่คุณเฝ้าหวัง มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงเร็วๆนี้แล้วล่ะ Main Energy บางท่านอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวนะคะ หรือถ้าใครไม่เคยมีครอบครัว คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอเขาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ ผ่านการมีครอบครัวมาก่อนด้วยก็เป็นไปได้ นะ แต่ในท้ายที่สุดด้วยโชคชะตานั่นแหละก็นำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอกับรักแท้ของคุณเร็วๆนี้นะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจาก your angel have Heard your prayer เนื่องจาก Angel ได้ยินเสียงภาวนาของคุณ จึงตอบรับคำภาวนาให้คุณได้เจอกับรักแท้ที่คุณต้องการ แต่มันจะต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนตัว การย้ายถิ่นฐานอะไรบางอย่าง บางท่านถ้าได้เจอกันแล้วดูวิวออกมาบอกว่าอาจรอคอยการได้เดินทางมาเจอกัน ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศนะคะ ข้ามขอบฟ้ามาเจอกันนะคะ ทีนี้อาจจะต้องอาศัยการรอคอยสักนิดหนึ่ง Energy ออกมาโดดเด่นสำหรับบางท่านที่รอคอยให้คู่รักคู่ชีวิตอดีตสามีอดีตภรรยา หรือที่ไม่เข้าใจกันในเวลานี้กลับมาปรับความเข้าใจ ก็ลูกๆหรือบุตรหลานหรือคนรอบข้าง หรือด้วยความรักที่คุณมีนี่แหละ อาจจะนำพาให้คุณได้กลับมาปรับความเข้าใจเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าจะ มาโรยยาหอมให้มีความเชื่อใน energy ของการกลับมาเป็นครอบครัว Twin Flame มันเยอะ ก็อ่านไปตามนี้แหละจ้านะ ถ้าใครที่คุณรู้สึกดีและเขาดีกับคุณ ยังไงก็ต้องกลับมาอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ไม่เคยหวังดีกับคุณ toxic เป็นพิษร้ายจะต้องถูกจักรวาลเหวี่ยงออกเพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆนะ Seeing clearly นะคะ it's time to view things from different นับจากนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้มองเห็นเจอสิ่งที่แตกต่างออกไปในความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เรียกได้ว่า energy ของการแตกต่างเยอะ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาจะทำให้คุณสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อที่ว่ารักครั้งใหม่ รักแท้ที่กำลังจะเข้ามา คุณทั้งคู่สามารถทำให้มันประสบความสำเร็จได้ เตรียมเปิดรับหรือเตรียมต้อนรับความสำเร็จ Look at all the wonderful things you can do คุณสามารถทำได้มีได้และเป็นได้อย่างที่คุณต้องการ เปิดรับนะคะความสำเร็จที่คุณกำลังจะได้รับ เรื่องราวของความรักสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนหรืออยู่กันเร็วช้าหย่าร้างขึ้นอยู่กับว่ารักกันและกันมากแค่ไหน จูงมือฟันฝ่ากันไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของเรานะมันอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดมันสุดทางแค่ตรงนี้ แม้ว่าเราจะจากลากันก็ขอให้มีแต่ความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามา clarify กันอีกทีหนึ่งนะ เอาละขอ clarify review หน่อยค่ะ Justice ว้าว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  ที่ต้องร้องว้าวเพราะว่า energy ของการแต่งงานหนักมากทีเดียวนะ การจดทะเบียนสมรส หรือบางท่านอาจจะคู่รักที่เตรียมหย่าหรืออะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกัน King of Swords ว้าว The Emperor Two of Pentacles เอาละค่ะ Energy ด้านหลังเป็น Seven of Cups ตัดสินใจ ตัดสินใจ Energy ของการตัดสินใจ สำหรับ True Love Reading ในครั้งนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอรักแท้ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านการหย่าร้างมาก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อน แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณและเขามีความเข้าอกเข้าใจในกันและกันกันดีค่ะ สำคัญที่สุดเลยก็คือคุณอาจจะพบเจอคนคนนี้โดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองครั้งใหญ่ครั้งใหม่ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรืออาจจะเป็นชาวธาตุดิน Emperor ออกมายืนยันว่าอาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะ หรือคุณนั่นแหละอาจจะอายุมากกว่าเขาอาจจะสลับกัน แต่คนคนนี้มีฐานะมั่นคงมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความต่างกับคุณเยอะ เช่น ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างถิ่น ต่างแดนได้ อยู่ไกลกันได้ ทำงานกันคนละที่ หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้าคุณอีกที เกณฑ์การเดินทางหรืออะไรบางอย่างนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ Two of Pentacles เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง balance ระหว่างความรักกับความสุขความสำเร็จ ระหว่างความรักกับการงาน เพราะคุณจะได้รับทั้งสองสิ่งในเวลาเดียวกัน ดังนั้นก็จะต้อง balance ให้ดี Two of Pentacles ในที่นี้ยังออกมาบอกอีกว่านะคะ คุณอาจจะเจอความรักมาพร้อมๆกันกับเรื่องงานหมายถึง มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็การเดินทางเปลี่ยนที่ใหม่งานใหม่นู่นนี่นั่น ก็ทำให้คุณได้พบเจองานใหม่ด้วย แล้วก็ได้พบรักแท้ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าการเจอกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีความเข้าใจและลงตัวกันดี เนื่องจากการ communicate ที่ค่อนข้างจะลงตัวชัดเจน เร็วนี้คุณอาจจะได้รับ message ทักทายอะไรบางอย่างให้คุณเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตบางอย่างที่นำพาให้คุณได้เจอกับเขา Justice คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือราศีตุลค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกับเขาก่อนแต่งงานก็เป็นไปได้นะเพราะ energy ของการพยายามที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมีสูง ทีนี้อีกนิดนึงสำหรับบางท่านที่ภาวนาขอให้อดีตสามีอดีตภรรยากลับคืนมาเป็นรักแท้อีกครั้ง เส้นทางความรักของคุณนะคะ มันยังวนเวียนอยู่ในกันและกัน คุณทั้งคุณและเขายังไม่ได้ขาดการติดต่อสื่อสาร แต่มันจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนในครอบครัวคนรอบข้าง ชักพาให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจและอาจจะกลายเป็นรักแท้ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครจบไม่สวย เวอร์มาก ไม่ชอบ ไม่อยากได้ยินประโยคนี้ก็ไม่ใช่ของคุณ ของคุณคือคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เป็นชาวธาตุลม เป็นชาวต่างชาติ การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องเงิน จะนำพาให้คุณได้พบเจอรักแท้ โอเคนะคะ ไม่ Vampire Energy นะที่รักสงสารแอดมินอะ แอดมินแอบยิ้มพยักหน้าเห็นด้วย เอาละค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาส่อง Future Love กันหน่อยนะ ก่อนที่จะถึงข้อความจากความรักและคำแนะนำ ขอโทษนะคะคำแอดมิน เอาละ Future Love ของ True Love เป็นยังไง ขอทราบ Future Love ของ True Love เป็นยังไง No weird passport โอเคค่ะ ขออีกหนึ่งใบ please เยี่ยมค่ะ ว้าว New beginning อ่ะ energy no ขึ้นมาก่อนเลย no ออกมาส่งสัญญาว่าอย่าพึ่งหมดหวัง อย่าพึ่งพูด say no อย่าพึ่งพูดคำว่าไม่ อย่าเพิ่งพูดคำว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่มีโอกาสได้เจอรักแท้ เพราะคุณกำลังจะได้รับความสุขสนุกสนาน energy ของ playfulness ขึ้น หมายความว่าเร็วๆนี้จะมีเกณฑ์การได้สวีทหวาน การออกเดท การเจอกับว่าที่ True Love ของคุณนั่นแหละนะ แล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณอยากจะรู้ อาจจะนับจากจบคลิปนี้ก็ได้ ก็จะมีสิ่งดีๆ แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ ที่นำพาให้คุณได้พบเจอกับรักแท้ในครั้งนี้ อย่าเพิ่งบอกว่าเป็นไปไม่ได้สิ ทั้งที่คุณยังไม่มีโอกาสได้พบเจอนะ ต่อให้เป็น 10 ปี 20 ปี คุณจะ say no ทำไมอ่ะ ในเมื่อคนอื่นเขาสำเร็จ คุณก็ต้องสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าเอาเรื่องกรอบเวลามาเป็นตัวกำหนดทำให้คุณร้อนรนเครียด หมดหวัง หมดคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณเตรียมรับกับความสุขความสำเร็จได้เลย เพราะเอที่ออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การออกเดทนะ มีการจีบสวีทหวาน เรียนรู้ดูใจแบบคู่รักเต็มที่เลยเกิดขึ้นกับ Twin Flame ของคุณนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมีคลิป Twin Flame แล้วนะ เร็วๆนี้นะคะ เรามีของเราทุกเดือนแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนื่องที่ Twin Flame ได้ เอาละคุณคือนักสู้ที่ยอดเยี่ยม ถึงเวลาที่คุณจะได้รับชัยชนะต่อสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรต่อสู้มาตลอดชีวิตนั่นแหละนะ เร็วๆนี้ความรักแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอาจจะเกิดขึ้นกับคุณและกลายเป็นรักแท้ได้ใครจะไปรู้นะคะ เอเนจีออกมาบอกว่ามีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ New Beginning นะคะ รักครั้งใหม่เกิดขึ้น รักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณสามารถมองเห็นอนาคตในวันข้างหน้าร่วมกันได้กำลังจะเกิดขึ้นจริง อย่าเพิ่ง say no จ้า เอาละ energy ด้านหลังออกมาดีมาก ๆ เลยนะ Sisterhood เป็น energy ของ Celebrate การแต่งงาน การมั่นหมาย engage การสร้างครอบครัวหรือในที่นี้บางท่านอาจจะได้เจอจากเพื่อนร่วมงานแนะนำให้ได้รู้จักงานรื่นเริงงานสังสรรค์ก็อาจจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน ใครจะไปรู้เราก็กำลังจะเปิดประเทศใช่ไหมล่ะเนาะใครจะไปรู้เอาล่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจาก Universe ก่อนที่จะถึงข้อความจากความรักกันหน่อย Universe มีอะไรอยากที่จะแนะนำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องโฟกัสแต่เฉพาะตัวคุณเองเท่านั้น รู้สึกจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เห็นกับความรู้สึกของตัวเองเข้าไว้เป็นการดีที่สุด Focus on your success โฟกัสไปที่เป้าหมายค่ะ ความสุขความสำเร็จของคุณนะกำลังจะเกิดขึ้นในเวลาไม่ช้าไม่นานนี้แล้ว ดังนั้นผู้อ่านไม่อยากให้ปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปนะ Say no อีกแล้วขึ้นมา no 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 นะ Say no ให้กับสิ่งที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สำเร็จ อย่าเพิ่ง say no ให้กับความสำเร็จที่คุณยังไม่เห็นในเวลานี้แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริง say no ให้กับความอ่อนแอ say no ให้กับความรู้สึกท้อแท้ เริ่มต้นใหม่ลุกขึ้น สู้ใหม่เพื่อตัวคุณเองเอจี้บอกว่าสู้สู้ให้สู้เพื่อตัวคุณเองด้วยนะ บอกเลย ไม่ได้ให้สู้เพื่อใครนะเอาล่ะอู้โรแมนติกปารีสเหมือนกันเลย Go for your dreams ก้าวต่อไปเพื่อความฝันของคุณค่ะนะผู้อ่านก็จะมีความสุขมากที่เห็นคุณทำทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวคุณเองบ้าง เอาล่ะข้อความจากความรักมีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง ว้าว ขอให้คุณรู้ไว้เสมอ และขอให้คุณมีความเชื่อมั่นและวางใจได้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเฝ้าหวังเฝ้าอธิษฐาน แม้ว่าคุณจะไม่ได้เอ่ยปากออกมา แต่พระเจ้าได้ยิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลได้ยิน ขอให้คุณมีความเชื่อเถอะว่าท่านทั้งหลายเตรียมสิ่งดีๆไว้ให้คุณอยู่เสมอ และคุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นในเร็ววันนี้แล้วนะคะ เอาละค่ะ คุณจะต้องให้เวลากับตัวคุณเองบ้าง ใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองบ้าง และคุณจะต้องตระหนักรู้ว่าคุณคือของขวัญที่วิเศษที่สุด ชีวิตคุณคือของขวัญที่ยอดเยี่ยม นับแต่วันที่คุณถือกำเนิด นับแต่วันที่หัวใจคุณเต้น นับแต่วันที่คุณมีชีวิต นั่นก็ถือว่าเป็นของรางวัลที่คุ้มค่าที่เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้ผู้อ่านบอกเลยว่าการเป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุด ประเสริฐตรงที่เราสามารถทำสิ่งประเสริฐที่ดีให้กับตัวเราเอง และคนรอบข้างได้เสมอในทุกวันนั่นแหละนะ The gift of love and light ในเร็วๆนี้คุณจะได้รับความรักที่เป็นของขวัญและเป็นแสงสว่างแห่งชีวิต ที่คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณหายเหนื่อยจริงๆนะ มันคุ้มค่าและคุณมีความสุขค่ะ เอาล่ะ สุดท้ายท้ายสุด เอจี้สวยมาก walk away เดินไปตามเส้นทางความฝันของคุณได้เลย แม้ว่าคุณจะผ่านคืนวันที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คุณมีตัวคุณ คุณมีสองมือนี้ คุณมีหัวใจเพียงหนึ่ง คุณมีจิตวิญญาณดวงนี้ คุณผ่านคืนวันเหล่านั้นมาได้ คุณยอดเยี่ยมที่สุด และในวันข้างหน้าที่คุณจะก้าวต่อไป ก็จะเป็นก้าวที่ยอดเยี่ยมที่สุด เช่นเดียวกัน เดินตามความฝันของคุณได้เลย เส้นทางความรักของคุณหนนี้บอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่ ดีมากๆ สมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยพรความรัก ขอได้โปรดมีความเชื่อกับสิ่งดีงามไว้เสมอ นี่คือสิ่งที่ผู้อ่านร้องขอ ชีวิตเรามันก็อาจจะมีเรื่องราวรอบข้างบ้างนะคะ ที่บั่นทอน แต่ในท้ายที่สุดการคิดดีทำดีพูดดีกับตัวเองและคนรอบข้าง มันส่งผลดีเสมอนะคะที่รัก เอาล่ะเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ใน รักแท้เส้นทางของความรัก True Love Reading ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ